สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel ค่ะ และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโอวัลตินภูเขาหิมะกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรชงขายแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมส่วนผสมกันเลยค่ะ จะมีน้ำร้อนผงโอวัลตินสูตรสาม นมข้นหวานค่ะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ และผงโอวัลตินไวท์มอลต์ค่ะ อร่อยกลมกล่อมเต็มรสมอลต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่อิ๋วใช้ผงโอวัลตินสูตรสามนะคะ อยู่ที่ ห้า ช้อนชาค่ะ เราจะมาชงโอวัลตินเย็นก่อนนะคะ สูตรนี้ก็จะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำร้อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนให้ผงโอวัลตินละลายค่ะ สำหรับโอวัลตินสูตรสามนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นของรสช็อกโกแลตมากกว่าสูตรอื่นนะคะ เพื่อนๆ ทำให้แม่ค้าร้านน้ำเนี่ยจะประหยัดต้นทุนมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราเติมนมข้นหวานไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ พี่อิ๋วก็จะให้รสชาติออกมาเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็หวานมันนะคะ เพื่อนๆเติมนมข้นจืดอีก สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ สำหรับใครชอบหวานน้อยนะคะ สามารถลดส่วนผสมของนมข้นหวานลงได้นะคะ หรือใครชอบหวานมากก็เพิ่มปริมาณของนมข้นหวานไปอีกได้เลยค่ะ ความหวานสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟใส่แก้วนะคะ พี่อิ๋วราดด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะที่ขอบขอบแก้วแบบนี้นะคะ ขอบแก้วด้านในค่ะ เทที่มุมบนปากแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เขาค่อยๆไหลลงสู่ก้นแก้วด้านล่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งไปที่เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ แล้วก็เทโอวัลตินที่เราชงไว้ลงแก้วไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโอวัลตินเย็นเข้มข้นมากๆ ต่อไปเราจะมาทำภูเขาหิมะด้วยผงโอวัลตินไวท์มอลต์ค่ะ นี่นะคะ หอมกลิ่นมอลต์มากๆเลย ท็อปลงไปด้านบนแบบนี้นะคะ เป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขาหิมะ เพราะว่าเขามีสีขาวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เข้มข้นกลมกล่อม แล้วก็หอมกลิ่นมอลต์มากๆค่ะ สูตรนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ค่ะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทั้งอร่อย แล้วก็มีประโยชน์จากโอวัลตินด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆกับเมนู โอวัลตินภูเขาหิมะค่ะ อร่อยกลมกล่อมเข้มข้นแล้วก็หอมกลิ่นมอลต์นะคะ สูตรนี้นะคะ เด็กๆชอบทานมากๆเลย อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ โอวัลตินสูตรสามนะคะ เหมาะสำหรับแม่ค้าร้านน้ำร้านเครื่องดื่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์เพื่อเพื่อนๆนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนะคะ ราคาขายก็ขายได้เลยตั้งแต่ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ก็ขึ้นอยู่กับทำเลและต้นทุนแฝงของแต่ละร้านด้วยนะคะ กับเมนูโอวัลตินภูเขาหิมะนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดในร้านของเพื่อนๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิป และสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ